สวัสดีครับผม MierGamer ครับเราอยู่ในเกม Nikke นะครับผมนะก็วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของเอมิเลียตันนะครับจากที่ผมได้มาในคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดเลยนะครับโดยที่ skill หนึ่งเนี่ยเปิดใช้งานเมื่อโจมตีด้วยชาร์จเต็มส่วนผลของตัวเองความเร็วชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์จำนวนหนึ่งนัดแล้วก็ damage ชาร์จบวก หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับ ทุก unit ที่ความจุกระสุนขั้นสุดท้าย นะครับเป็นจำนวนหนึ่งนัด ก็คือ damage ชาร์จจะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดอ่า กระสุนเนี่ยมีนัดเดียวนะครับถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะส่วน skill สอง เมื่อโจมตีโดนเป้าหมายด้วยการชาร์จเต็มเนี่ย ส่งผลคือสร้าง damage เพิ่มเติม ห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้นะครับก็คือ เราตีไปเนี่ยเราชาร์จเต็มแล้วเราตีไปเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มเติม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะโหเยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดเข้าสู่ Full Burst เนี่ยจะความจุกระสุนเพิ่มขึ้นสามนัดเป็นเวลาสิบวินะครับผมนะ ส่วน Burst Skill นะครับก็คือรัศมีระเบิดบวกไปถึง สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสิบวินาทีไปเนี่ยมันจะมีแบบว่ากระจายตัวระเบิดมันจะกระจายตัวนะครับเป็นโดนรอบๆข้างนะไม่ใช่โดนทีเดียวเหมือนในส่วนของอ่าลาบันเซลอะไรอย่างนี้นะครับส่วนแม่มดน้ำแข็ง skill การทำงานก็คือลดความเร็วในการชาร์จนะฮะหนึ่งนัดแล้วก็เพิ่ม damage ชาร์จหนึ่งนัดด้วยความเร็วชาร์จลดลง สามร้อยเปอร์เซ็นต์หรือสามเท่านะครับนานนะ ส่วน damage ชาร์จเพิ่มขึ้นเป็น พันเปอร์เซ็นต์เลยนะก็การอัพโดยรวมเนี่ย skill เด่นจะไปทาง skill สองมากกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดชาร์จเต็มเราได้ damage เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ damage เพิ่มเติมอ่ะก็ถือว่าดีนะครับแถมมันอยู่ตลอดด้วยนะเออดังนั้นการอัพ skill เนี่ยผมแนะนำให้อัพ skill สองนำประมาณสี่เจ็ดสี่หรือไม่ก็ห้าแปดห้านะครับผม ในส่วนของ โอ แอล ผมแนะนำให้ใส่เป็น เพิ่ม damage ท่าที่ทำได้แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค แล้วก็เพิ่มความจุกระสุนนะครับเพราะว่าไอตัวของ อ่าเอมิเลียเนี่ยมันมีความจุกระสุนเพียงแค่หกนัดเท่านั้นเอง นะครับ ส่วน โอ แอล เนี่ยผมแนะนำเป็นสิบแถมหนึ่ง นะครับใช่ไหมใช่แหละอันนี้ก็สิบแถมหนึ่งแหละนะฮะนี่ ใช่ไหมใช่แหละโอเคนี่มันมี damage ชนะทานธาตุด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวคร่าวๆส่วน damage ผมเอาไปลองใช้เทียบกับพวก Pilgrim ปัจจุบันอย่างโมโนเนีย เรดฮูดสกาเลตขาวนะครับก็อย่างที่คิดเลยคือ ยังไม่สามารถที่จะเบียดกับพวกนั้นได้นะ ผมก็เลยลองแบบว่าลดระดับเอามาเทียบกับ collab ตัวที่แล้วที่เป็นเอ่อ Rocket Launcher เหมือนกันอย่าง เอ ทู นะครับก็ damage เนี่ยถือว่าเยอะกว่า นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่ โอ แอล ให้มันเลยนะ เอ ทู นะครับก็ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> เราพูดในส่วนของ พี วี อี ไปแล้วเดี๋ยวเรามาพูดส่วนของ พี วี พี นะครับ พี วี พี เนี่ยคือรอบเมื่อกี้เมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลยคือผมไปเล่นในส่วนของ ยู พี มาเว้ย มันเหลือไหมวะ เหลืออยู่สองรอบนะครับ ในส่วนของ พี วี พี เนี่ยผมให้ดูเลยแล้วกัน เราไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่แล้ว ทีมที่ผมใช้ไปเป็นทีมประมาณนี้นะครับ ก็ ด้วยความที่ว่า พี วี พี เกมนี้เกมมันเป็น พี วี พี แบบ auto นะครับ หมายความว่ายิ่งเราได้อ่าในส่วนของ burst เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ผมเลยใช้ทีมเป็นทีม burst แบบว่าเร่ง burst เลยนะ เราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
パック、行きましょう。みんなで力を合わせましょう。
ชนะไปตามระเบียบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่กันดี damage เลยนะ damage เนี่ย นี่ฮะ อันนี้คือผมให้หมวกแดงเป็นคนกด burst ด้วยซ้ำนะ แต่ damage ในส่วนของเอมิเลียเนี่ยโดดขึ้นมาเลยนะครับห่างกันถึงหนึ่งล้านเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะ นะฮะ หมายความว่าเอมิเลียแม่งโคตรเก่งใน พี วี พี ยังไงล่ะนะฮะ โอเคครับ เรามาสรุปผลเลยดีกว่า โดยรวมแล้วเนี่ยเอมิเลียถือว่าเป็น Rocket Launcher ที่ ค่อนข้างจะเป็นตัว Meta พี วี พี เลยนะครับ ก็ในส่วนของ Boss พี วี อี เนี่ย damage ไม่สามารถสู้พวก Pilgrim ปัจจุบันได้ ดังนั้นใครที่หวังให้จะ มันเป็น damage หลักแทนพวก Pilgrim ก็ตัดออกได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ แล้วคุณเพิ่งมาเริ่มเล่น ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวแบกชั้นดีสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับผมนะก็ดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณควรเปิดหาเอมิเลียนะครับ เพราะว่าตู้ collab มันเป็นตู้ที่ Pilgrim ได้โอกาสเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ Pilgrim มันเยอะแล้วก็เอมิเลียก็เก่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นเก่า แล้วคุณไม่ได้สนใจเลยว่าแบบว่าเก็บสะสมอะสายสะสมอะผมแนะนำคุณข้ามไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ไปรอในส่วนของเรมนะครับ ไม่ก็ฉลองครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีนะเพราะว่ามันใกล้จะมาแล้วนะฉลองครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการรีวิวเอมิเลียใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ก็นี่เป็นการรีวิวตัวละครนิเกะครั้งแรกของผมนะ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ บ๊ายบาย